เราต้องไปฟ้องแยกแบ่งทรัพย์ในกรณีถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสถามว่าฟ้องได้ไหมฟ้องได้อาจารย์ยกตัวอย่างคู่นี้ค่ะ พ่อหม้ายลูกติด กับแม่หม้ายลูกติดมาอยู่ด้วยกันแบบไม่จดทะเบียนสมรสแต่พ่อหม้ายลูกติดน่ะเขาหย่ากับอดีตภรรยาเขาเพราะฉะนั้นถ้าเขาหย่ากับอดีตภรรยาเขาลูกติดของเขาอ่ะเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วมาอยู่กับสมมตินายกกับนางขอนายกเป็นพ่อหม้ายลูกติดซึ่งหย่ากับภรรยาเก่ามาลูกติดของนายกเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของนายกแล้วมาอยู่กับนางขอซึ่งเป็นแม่หม้ายลูกติดแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วโชคร้ายนายกเกิดอยู่กัน10 ปีนายกเกิดไปจากโลกนี้กระทันหันไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้เลย ระหว่างที่อยู่10 ปีนี่ก็ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันมีบ้านด้วยกันสร้างทรัพย์ด้วยกันแต่พอนายกไปจากโลกนี้แล้วลูกติดของเขาตั้งผู้จัดการมรดกทันทีจะฮุบทุกอย่างหมดเลย แล้วคนนางขอเนี่ย มาฟังอาจารย์ หน้าไลฟ์เนี่ย แล้วก็มาถามอาจารย์นานมากเลยบอกอาจารย์เนี่ยหนูเครียดมากเลยลูกติดของสามีเขาจะเอาสมบัติทุกอย่างไปหมดเลยจะเอาบ้านไปหมดเลยหนูเขาจะให้หนูออกจากบ้านด้วยแบบเนี้ยหนูจะต้องทำอย่างไรอาจารย์ก็บอกว่าถ้าคุณใช้ชีวิตคู่ร่วมกันถึงแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสน่ะโอเคทายาทโดยธรรมลำดับต้นของสามีคุณก็คือลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของเขาคือลูกติดเขาเป็นทายาทลำดับต้นก็จริงแต่ภรรยาเก่าไม่ใช่นะแต่คุณเป็นภรรยาปัจจุบันถึงแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นในช่วงที่ใช้ชีวิตคู่กันมาร่วมกันมาเขาเรียกว่าหุ้นส่วนชีวิตเนี่ยกรรมสิทธิ์รวมกันเนี่ย มันไม่ชัดเจนว่าของใครเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถที่จะ แบ่งครึ่งได้ เขาก็เลยไปยื่นต่อศาลไปยื่นฟ้องค่ะยื่นคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดกของลูกชายค่ะ เข้าสู่กระบวนการศาล